สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีรอบบ่ายพี่น้อง ยามบ่าย มาพร้อมกับเสียงจักจั่น แอดแอดแอด เดี๋ยว ตอนเช้าเราเป็นแมงอีหรือแมงน้ำฝน กลับไปกินข้าวกินน้ำ เอาเห็ดไปไว้ แล้วก็พากันกลับมาอีกพี่น้อง
เปลี่ยนตะกร้าใบใหญ่ เห็ดมันบ่มีคนมาเก็บจ้ะนี่ดิ มันออกเต็มป่าเลย สาวติ๊กเลยคิดฮอดเห็ด ไปบ่าวเคนไปอีกว่ะ บ่าวเคนว่าบ่แม่นหมู่มาเต็มแล้วบ่วะ บ่รู้แล้ว มาลุ้นกันว่ะ บ่าวเคนไปเต็มเลย
เสียงจักจั่นฮ้องขนาด โอ้ย ตำใส่หมากม่วงเด้
เสียงแมลงเด้อพี่น้อง ขออภัยดี ดูลุยแล้วดอกนี้
อยู่ข้างใน
ดอกก็กำลังพอดี พอดีสวยจ้ะนี่ ก็ได้มาเก็บเห็ดนำสาวติ๊ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวติ๊กนำเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ๆ มาเบิ่ง มาเบิ่ง สองดอก โอ้ย แมลงกันเนาะ ฟ้าวเก็บฟ้าวหนีก่อน แฟนพี่น้องอยากไล่เสียงแมลง
อยู่ข้างทางเลยเด้อพี่น้อง เข้ามา
จอดรถได้จ้ะ
ตรงนี้ก็เป็นถนน เห็นพอดีขี่รถเลยเข้ามา
ดอกมันแม่นแน่นอนเนาะ หยุดร้องสักแป๊บเนี่ยจ้า พอปุ่มเลยคุณ
รอบข้างทางหน่อยเดียว ไม่ต้องหลาย เข้าไปข้างใน
เจอเห็ดผึ้งตองแดงจ้า มาถึงดอนเห็ดไข่แล้วบัดนี้ นี่ ดอกสวยๆ
ฝนบ่ตก สังเกตดอกเห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง แตก ถ้าว่าได้ฝนได้น้ำเพิ่นสิสวยได้เนาะ เห็ดผึ้งนี่ ใต้ใบไม้กำลังออก เห็ดไข่นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งข้างใน ภูขาวเต็มอยู่ข้างในพุ้น
อุ้ย แม่นอีหลี
ไป
ข้างหน้าก็มีบ่าวเคน
มีบ่
มีแหละดิ
ไปมา
ข้างหน้านะ ข้างล่างก็มีด้วยบ่าวเคน
แถวนี้
มันจะเป็นอหย่างละบ่าวเคนเขาเอิ้นบ่นี่
เก็บข้างบนก่อน
เป็นตะพัก <laughs> ไปสาวติ๊กเอิ้นตะพัก เดี๋ยวบ่าวเคนเก็บให้สาวติ๊กเนี่ยเด้อ ที่มันอยู่พักล่าง
ดอกสวย
ๆ เอ้า มันไม่แหย่งอยู่ ป๊าด นะ ดอกเปิ้งเซิงอยู่
ล้มแล้ว
ข้างล่างนี่มีบ่
บ่เห็น
มา ขึ้นมา โอ้ เห็ดอันนี้ก็โรยแล้วนะ ไข่เขียว อุ้ย สองดอก เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวเคน
ไข่เขียวดอกใหญ่ๆ สำรวจข้างในกัน
กินแล้วบ่
เต็มเลย
ดอกตะมุตะมิอยู่ ป๊าด พี่เด้ ต่อแถวรออยู่พี่ โอเค เห็นทางไหนอีก
ข้างบนนี่แหละ เพิ่นแถวๆ พุ้นแหละ
โอ้ แม่นอีหลี คือดีบ่
นี่เด้
ขาวเต็มป่า
เขียวเต็มอยู่
เอา ไปไหน เข้าได้บ่ บ่าวเคนทางนั้น
แต่ที่เข้าทางพุ้นแหละ เข้าทางนี้
เจอก็เก็บไปเลยเด้อ
เห็ดอีหยังนี่ ขึ้นในง่าไม้นี่ สวยๆ เนาะ <laughs> เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดหยัง
แต่ว่าบ่รู้ว่าเห็ดอีหยังกินได้บ่ได้เนาะ
กินได้ก็บ่กินแต่ดอกน้อยโพด
มันอาจจะเป็นเห็ดที่อร่อยที่สุดในโลกก็ได้ บ่าวเคน
ดอกเพิ่นเด้ คือเห็ดแคงเลย แคงนี่เห็ดกับแก้ ตามสาวติ๊กไปพี่น้อง ดอกยังน้อยๆ หลายๆ
ดูดิ ดอกยังน้อยๆ ต้องเขี่ย สาวติ๊กว่า
ดอกรุ่นนี้
เก็บมาเลยเด้อ
อ๋อ
สาวติ๊กเจอเห็ดผึ้งท้องแดงนำ
ดอกบักใหญ่ นี่คือเห็ดไข่ โอ้ ผึ้งทองแดงหลายแท้สาวติ๊ก เห็นนะ
เห็นแล้วจ้า
เต็มเลย
สามดอก
นี่มีผึ้งทองแดง
นี่ใช่ ลามเลย ป๊าด เห็ดไข่เฮาเก็บแป๊บเดียวสิครึ่งตะกร้าเลย อุ้ย ปวก
กัดเจ็บคือหยัง ว้าย ปวกนี่
มาอีกแล้ว ตามมาพี่ ตามมาพี่ ถ้าบ่มาเอาอีกนี่หั่น มื้ออื่นในบ้านเบิดนี่เนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้พี่
ดอกพอดีสวยเลย
ไข่ เห็ดไข่ไม่รู้ เต็มป่าเลย พุ้น ลามไปพุ้น ยังอยู่หมู่เดิมอยู่เด้อจ้ะ โอ้ แดดดีขนาด โอ้ ดักหน้าเลย โรยได้ยัง พอได้อยู่ อยู่คู่กับเห็ดผึ้งตองแดง พอดีสวยเลย
แถวเลย
อยากเก็บดอกรุ่นนี้ อู้ ดอกคือสิคักขนาดเลย เห็ดไข่ดอกตะมุตะมิ ผึ้งตองแดง เมื่อกี้เนี่ยสาวติ๊กก็เจอสามสี่ดอก ของย่างไกลกันกับบ่าวเคน ได้เก็บ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
ออกห่างๆ เนาะ
แม่น แต่ก็เจอเรื่อยๆ อยู่นะ นี่ดิ ก่อนหน้าที่สาวติ๊กได้ ส่งสายตา
เดินก็เจอเรื่อยๆ ออกจากตรงนั้นมาหน่อยเดียว เมื่อกี้เราเก็บตรงนั้นมาหน่อยเดียว
เห็ดไข่เขียว
ตะกร้าเกือบทับเห็ดผึ้ง
ใช่ นี่ เกือบทับแล้วบ่าวเคน
เด็กทับอีกแล้ว
ฮะ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เห็ด มันอยู่ใต้ใบไม้ โอ้ย เห็ดผึ้งบ่าวเคน สองหนึ่งเก็บเลยเด้อ
เห็ดไข่ เอาได้ปะ
ได้ดอกนี้ ทางขึ้นดู อ้าว บ่มี สามดอกนี้สวยมาก อีกดอกหนึ่ง ออกติดๆ กันเลย
แถวไปเลย
สามดอก เท่าที่แนมเห็น หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ครึ่งตะกร้าแล้ว ยังบ่ได้ไปได้มาทางใด อ้อมแอ้มอยู่ที่เดิม ไป เราหากันต่อจ้า เห็ดไข่ออกเต็มป่า แนมทางใดก็เขียวไปเบิด เอาเลย นี่เด้อ ดอกนี้เฒ่าแล้วเด้อจ้ะ อีกหนึ่งดอก
มีแต่เห็ดไข่ล้วนๆ เยอะกว่าหมู่เลย หรือว่าเห็ดไข่เพิ่นชอบดินแห้งๆ แบบนี้ ชุ่มๆ แบบนี้
พี่น้อง
ใต้ใบไม้ก็ดีๆ เห็นไหม
โอ้ย น้องบอกไปนั่นแหละบ่าวเคน คือออกเห็ดไข่ค่ะ ดูแล้ว บักหลายหนึ่งบ่าวเคน
ส่วนมากอยู่ใต้ใบไม้เนาะ ต้องเปิดใบไม้นำ
เก็บไป อู้ นี่เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งกระจายเลย นี่ มันเขียวนี่จ้ะ นี่ เขาจะแนมเห็นมันสิบ่เคน โอ้โห เด็ก เท่าที่สังเกตเห็ดไข่ บางหมู่ก็ดอกใหญ่ บางหมู่ก็ดอกน้อยเนาะ
ดอกน้อยๆ แตกๆ เนาะ
นี่ฝากดิ ดอกนี้พอดี พอดี อ้าย เห็นไหม ใต้ใบไม้ดี ซอยกันเด้อ โอ้ ปวก ปวก
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อยู่ใต้ใบไม้จ้ะหมู่ เขี่ยจังเห็น
เจอเรื่อยๆ
สิเต็มตะกร้าเลยเด้อ
หลายคักเห็ดไข่นี่ พุ้นข้างหลังดอกนึงเด้อสาวติ๊ก
แฮ่งเขี่ยแฮ่งเจอ จักสิเก็บดอกใดก่อน อยู่ใต้ใบไม้นี่
ต้องเขี่ยเนาะ
ต้องเขี่ยต้องเจอ บางเทื่อก็เจอด้ามดอก ก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ ถ่ายมาอีกที โอ้ย เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง ที่ทำทีละชิ้นมันจะไหล ดักทางเลย ถ้าเพิ่นบานก็สิเห็นง่ายอยู่ แต่ถ้าดอกน้อยๆค่ะ บ่เขี่ยบ่เจอเนาะ
ไปเขี่ยหา
ไข่เขียว โอ้ ดอกใหญ่มาก อันนี้เห็นไหม โอ้ มีมากกว่านี้ บ่าวเคนเห็นดอกนี้แม่นบ่
นี่
เอ้า ดอกใหญ่เนาะ มุมนี้
มุมนี้ดอกใหญ่ แต่ละหมู่บ่คือกันได้เนาะ บ่คือกัน บางหมู่ก็ดอกใหญ่ บางหมู่ก็ยังดอกน้อย เจอไข่ใหญ่แบบนี้ก็แป๊บเดียวหั้นแหละ เขี่ยหาไปแบบนี้แหละพี่น้อง
เปิงเซิงใส่อยู่
หมู่ใหญ่อีกแล้วหมู่นี้
ดอกสวยพร้อม โอ้ ดอกน้อยพอดีเลยค่ะ เก็บระวัง ดอกน้อยเพิ่นก็ใหญ่เด้เนาะ ถ้าหมู่เพิ่นใหญ่ เห็นดอกน้อย เห็นแล้วบ่
เห็ดผึ้ง
นี่แดงๆ ได้สองดอก โอ้ สามดอก
โรยเนาะที่เหลือ
โรย ผู้ใดฝากกูก็โรย เปื่อยเบิด เป็นกำลังเล่าเลยดอกนี้ สามดอก จักดอก
ดอกใหญ่ขนาด
ดอกแตกซ้ำ ไปดอกน้อยๆ หมู่นี่ เราจะเขี่ยไว้แล้วจ้ะ เปิดรอไว้แล้ว ดอกนี่ บักใหญ่ มันอยู่ใต้ใบไม้ โอเค สองบ่ เต็มแล้ว เข้ามารอบแลงก็เต็มคือเก่า โอ้ มีดอกสวยมาก ดอกทั้งใหญ่ทั้งสวยจ้ะพุ้นนะ ย่างออกมาสิไปหารถแล้วจ้ะนี่ มาเจอหมู่นี้ ออนซอน ต้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ถ้าพุ้นบอกพี่
ก็เต็มแล้ว
จุ๊บ สองดอก เต็มแล้ว เต็มแล้ว เข้ามายามแลงก็หมานคือเก่า เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน
แต่หมู่หลายๆ
เขียวเต็มป่า มาสองรอบกัน ขนาดเปลี่ยนตะกร้าใบใหญ่เลยก็ยังเต็มคือเก่า ไป บัดนี้เมือ พาพี่น้องเมือจ้ะ เต็มแล้ว
<laughs> เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า